เทคนิคสำหรับด่าน Hercules Hoist นะคะ หรือการ ดึงรอกถุงทรายนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเราไปที่งานแล้วมันเปียกนะคะ ให้เรามองหาถุงทรายที่ไม่เปียกก่อนนะคะ แล้วก็จับให้มั่นใช้เท้ายันขึ้นสูงแบบนี้เลยนะคะ ของจริงก็จะมีที่ให้ใช้เท้ายันเหมือนกันนะคะ คือแรงจากแขนไม่พอค่ะ เราต้องใช้เท้าเนี่ยถีบเพื่อดึงตัว เอ่อ ใช้เท้าเนี่ยส่งแรงลงมาที่พื้นนะคะ เพื่อให้รอกเนี่ยมันสามารถขึ้นไปได้อย่างนี้นะคะ ยิ่งเท้าดันสูงเนี่ยบางครั้งเราจะต้องใช้ถึงกับสองเท้าเนี่ยขึ้นไปเลยนะคะ เพื่อถ่วงทั้งตัวลงมา แล้วก็ขาที่เราปล่อยลงเนี่ยก็จะต้องปล่อยลงอย่างช้าๆเบาๆนะคะ ถ้าปล่อยเลยเนี่ยมีโอกาสเจ็บมือแล้วก็ฟาวได้นะคะ กติกาก็คือต้องค่อยๆปล่อยแบบนี้ด้วยนะคะ ก็เทคนิคหลักๆเลยก็คือใช้มือเนี่ยจับให้สูง แล้วก็เท้ายันเอาไว้นะคะ แล้วก็ใช้เท้าแรงทั้งตัวเนี่ยโน้มลงมานะคะ แล้วก็เอามือจับขึ้นไปใหม่ แล้วก็ใช้เท้าโน้มตัวลงมาแบบนี้เลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ฝึกกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย